สำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาทำนายดวงชะตาประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทำตัวสบายๆค่ะเรื่องการงานที่เคยมีปัญหาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่การเงินนี่สิคะต้องเครียดหน่อยใส่ใจหน่อยนะคะโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวข้องกับหนี้สินบัตรเครดิตต่างๆผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องทำให้ตัวเองนั้นเอาอยู่ให้ได้ด้านความรักไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดอะไรเลยนะคะเพียงแต่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนิ่งๆไว้ค่ะอย่าไปเถียงแฟนและเรานั้นจะมีความสุขต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมนะคะได้ธูปนะ ราหูนะคะธูปสีดำ3ดอกค่ะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะคะของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่เรื่องการเงินจะโดนราหูล้วงทรัพย์ก็คือเสียเงินเยอะค่ะวันนี้นะจะต้องเสียเงินในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะจะไปไหนก็มีแต่คนให้เลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมนะคะด้านความรักนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกว่าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นการงานจะต้องนะคะมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้การงานถึงจะประสบความสำเร็จเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะด้านการเงินนะคะมีโชคกว่าใครมีเงินไหลมาเทมามีโอกาสที่จะได้หนี้เก่าคืนนะคะจากลูกหนี้ต่างๆนะคะด้านความรักคนโสดที่เกิดวันอังคารมีเสน่ห์เป็นพิเศษมีโอกาสนะคะได้พบรักต่างชาติต่างภาษานั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกด้านการงานผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะด้านการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินนะคะจะมีการดึงเงินเก่านะคะมาใช้มีโอกาสที่จะขายทรัพย์สินค่ะบ้านรถที่ดินได้นะคะจะได้เงินก้อนกลับมาด้านความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันพุธนะคะจะมีโอกาสนะคะที่มีช่วงเวลาที่ดีกันมากขึ้นปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยเรื่องงานจะต้องมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะคนรอบตัวคุณอาจจะมีใครนะคะออกไปในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบในด้านการงานด้านการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นยังรับซ้ายจ่ายขวาค่ะการเงินยังค่อนข้างตึงมือนะคะแต่ผ่านสิ้นเดือนนี้ไปจะดีค่ะด้านความรักนะคะไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่โดยเฉพาะคนโสดอาจจะต้องอยู่เหงาๆเงียบๆมีโลกส่วนตัวสูงหรือมีเพื่อนนะคะที่คอยนะคะให้ความรู้สึกดีๆจะดีกว่าค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลย จะมีปัญหาการคิดมากการงานปัญหาเก่าๆทำให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นปวดหัวค่ะด้านการเงินนั้นนะคะจะมีการหมุนเวียนคล่องตัวดีค่ะแต่ต้องรู้จักการประหยัดใช้ประหยัดจ่ายนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะด้านความรักนะคะคนโสดที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะมีโอกาสที่ฐานไฟเก่าคนรักเก่าจะมาขอคืนดีนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ค่ะประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมศาสตร์ธูปพยากรณ์นะคะได้ธูปสีเงิน2ดอกค่ะเขาบอกว่าปัญหาอะไรต่างๆความเครียดต่างๆเรื่องการงานจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นขอเพียงแค่คุณนั้นมีความคิดสร้างสรรค์กล้าพอกล้าพูดกล้าคิดเรื่องการเงินค่ะจะทำอะไรต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะเอาเงินไปลงกับอะไรในวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมคิดให้ดีค่ะด้านความรักก็เช่นเดียวกันนะคะทำใจให้สบายค่ะปัญหาที่คุณคิดปัญหาที่คุณมีความรู้สึกกังวลอยู่อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้นะคะและนี่คือการทำนายดวงชะตานะคะประจำวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะคุณผู้ชม